ค่ะสวัสดีค่ะน้าน้อย
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาติดตามผล ของการใช้ ปุ๋ย 386 นะคะ
ปุ๋ย ฮะ
เพราะว่า ตามที่เรามาครั้งแรกมาหาน้าน้อยครั้งแรกเนาะต้นทุเรียนเนี่ย มันไม่สมบูรณ์นะคะ มันทรุดโทรมมากนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาติดตามผลมาจะมาถามน้าน้อยว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงยังไงก่อนใช้และหลังใช้นะคะ ค่ะน้าน้อยขอแนะนำตัวด้วยนะคะ
ครับผมเกษตรกรนะครับ ชื่อลุงน้อยเกือโตนะครับ เลขที่ 81 นะครับ หมู่ 7 คลองน้อย ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบนะครับ ก็ถ้าที่ผ่านมาก็จะมี บริษัทปุ๋ยที่นี้นี่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับได้เข้ามาแนะนำนะครับ เอาผลผลิตมาใช้ได้นะครับสังเกตได้ง่ายครับผมก็ได้ทดลองแต่ผมก็ไม่ได้เชื่อนะครับแต่ผมบอกว่าไม่ได้เชื่อนะแต่อยากจะขอทดลองนะใช้กับทุเรียนต้นที่โสมก่อนนะครับ เพราะว่าต้นที่โสมเนี่ยหลังจากใช้นะครับ ตัวนี้ใส่ปุ๋ยชุดนี้ไปเมื่อประมาณวันที่ 14 เดือนมีนานะครับ หลังจากวันนั้นวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ
วันนี้วันที่24
25
25
25 ค่ะ
25ครับเนี่ยหลังจาก นี่ก่อนใช้ต้นทุเรียนต้นนี้โสมมากนะครับ
10วัน
เมื่อใช้แล้วก็ทำให้สภาพต้นไม้ของเรานี่ครับเติบโตดีแข็งแรงดีมีการต่อยอดนะครับเห็นไหมต่อยอดนะแตกใบไม้นะครับแตกใบไม้แล้วก็ ช่อดอกก็ออกดีครับ ทรงพุ่มดีครับช่อออกดี ช่อดอก สมบูรณ์ ก้านดอกยาวครับเนี่ยก้านดอกยาว
อืม
ก้านดอกยาวครับแบบทุเรียนลักษณะนี้จะติดดีนะครับ
ค่ะ
ลักษณะก้านดอกยาวแต่อันนี้เป็นชุดที่สองของ ทุเรียนที่ ปาลาอูนะครับชุดแรกก็บานไปแล้ว หลังจากใช้แล้ว
อืม
ก็ทางบริษัทก็ได้มาติดตามผลงานนะครับ ว่าได้ใช้ปุ๋ยใช้ยาไปแล้วจะ มีผลตอบรับขนาดไหนครับ แต่นี่ระยะหนึ่งครับ ทางเจ้าของบริษัทบอกว่าต้องใช้อีกระยะหนึ่งแล้วก็ ฉีดยาทางใบช่วยด้วยครับ นี่ผมยังไม่ได้ฉีดยาทางใบเพียงแค่ใช้ทางดินนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์ออกมาก็อย่างที่ท่านเห็นนี่ครับ
ค่ะ
ผมก็พอใจมากครับ ในฐานะที่ผมเป็นเกษตรกรแล้วก็เฝ้าสังเกตอาการของมันมา คิดว่าอีกสัก ประมาณกลางเดือนเมษายนนี้คงจะได้เห็นลูกทุเรียนต้นนี้เลย
นะคะก็สังเกตดูนะคะจากวันแรกที่เมย์มานะคะ ต้นนี้จะโทรมมากนะคะ แล้วก็ ดอกเนี่ยยังไม่ติดเยอะขนาดนี้นะคะ หลังจากที่น้าน้อยได้ใส่ปุ๋ยไปเนาะผ่านไปแล้วก็ได้ผลไปประมาณหาหนึ่งแล้วนะเนาะ
ครับ
ก็เห็นมีดอกออกเยอะมากเลยนะคะ กระทุ้งดอกนะคะ ตัวนี้ มันจะมาช่วยเรื่องเปิดตาดอกด้วยนะคะ แสดงว่าได้ผลนะคะ แล้วก็ เป็นที่ประทับใจของน้าน้อยอยู่นะคะ อันนี้แค่รอบแรกเนาะนะเนาะ
คือว่า แค่รอบแรกครับรอบแรกอีกสักประมาณสัก
นะคะ
วันที่1ประมาณวันกลางเดือนเมษายนนี่นะครับ
ค่ะ
ขอให้ทางบริษัทมาติดตามอีกสักครั้งหนึ่งครับแล้วผมจะฉีดยาจะได้ฉีดยา
ทางใบด้วยนะคะ
ทางใบพวกเพี้ยกันแมลงกันเชื้อรานี่ครับ
ค่ะค่ะ
จากต้นนี้ต้นที่สมโตมากครับไปจับดูนี่ครับน้ำหนักกิ่งดีน้ำหนักกิ่งดีครับ
มีน้ำหนักใช่ไหมคะ ค่ะ
น้ำหนักของบิงของกิ่งของอะไรมันจะดีครับ
ค่ะแล้วสังเกตดูนะคะเมย์เห็นออกเยอะเลยนะคะเขาเรียกว่าแทงช่อใช่ไหมคะเนี่ยค่ะแตกใบต่อยอดใหม่ใช่ไหมคะ
ต่อยอดไม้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 ครับต่อยอดไม้
ได้เห็นเยอะเลยอยู่ทุกจุดเลยนะคะเนี่ย
เนี่ยต่อยอดไม้
อ๋อค่ะฮะ
ถ้าชุดนี้เพี้ยไม่กินให้ดอกไม่ให้ใบร่วงครับมาชุดหน้ามันจะสวยใบเงางามสวยวันนี้ครับสวยดี
จะสวยกว่านี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
สวยวันนี้กันคือจากนี้ต้นโสมนะต้น
ค่ะ ค่ะ
นี้ที่ฉีดก็เหมือนกันแต่ว่าต้นนั้นมันพร้อมที่จะออกลูกแล้วเพราะว่าตอนนั้นมันแทงยอดอยู่แล้วครับ
ต้นนั้นนะคะ มันแทงยอดอยู่แล้วเนาะ
มันแทงยอดแล้ว
ค่ะ
ไปเติมทั้งใบให้ใบมันเขียวเข้มแข็งใบเขียวเป็นมันไปเลย
ค่ะเป็นมันใช่ไหมคะสังเกตดูใบนะคะ
ครับเป็นมัน ครับ
เพราะว่าวันแรกที่เรามาเนี่ยใบของต้นทุเรียน3ต้นเนี้ยมันจะโทรมใช่ไหมคะนะเนาะ
ออกซี่
ออกซีดๆโทรมๆมาค่ะ เพราะว่า3ต้นนี้นะไม่ได้ทำเนาะ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำไม่ได้ดูแลนะคะปล่อยตามธรรมชาติค่ะ
ก็ คือว่าทางบริษัทก็ทางบริษัทก็ คือว่าอยากจะให้มาทำคือว่าปกติแล้วที่ดีๆผมก็ทำมาแล้วแต่อยากให้ปั้มให้ผลิตภัณฑ์นี้มาทำต้นที่โสมที่สุดในไร่อะ
ค่ะนี่ก็คือการพิสูจน์ของเรานะคะ ของเราเอามาช่วยฟื้นฟูเนี่ยเราใช้386นะคะ386บวกกับ933อินทรีย์เคมีนะคะซึ่งจะช่วยในการฟื้นฟูช่วย ให้มันความเขียวนะคะระยะปลูกนะคะเราใช้2ตัวนี้บวกกันนะคะ ค่ะ ค่ะงั้นก็เดี๋ยวอีก
ถ่ายต้นนู้นหน่อยถ่ายต้นอื่นก็ที่ติดลูกแล้วที่ติดลูกแล้วถ่ายวันนี้แหละถ่ายที่ติดลูกแล้ว
ค่ะ
ปากเชิญเนี่ยถ่ายที่ติดที่พ้นแล้ว
ค่ะค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูต้นโน้นนะคะ
ต้นนู้นต้นที่สมบูรณ์ต้นที่ใส่ไปก่อนแล้ว
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ได้ได้
ค่ะอันนั้นต้นนั้นต้องรออีก15 วันข้างหน้านะคะ
แบตจะหมดเร็วๆแบตจะหมด
เดี๋ยวเรามาดู
แบตจะหมดแล้ว ต้นไหนครับ
ต้นนี้แหละ
ต้นนี้นะโอเค
ต้นนี้รอแล้วว่าสายต้นนี้ผมกำลังจะบำรุงเนี่ยบำรุงตอนที่ใส่ตอนที่ได้ ต้นนี้ ไหนต้นนี้ก็ได้
ค่ะ
สำหรับพูดได้ยัง
ค่ะเอาเลยฮะ
สำหรับต้นนี้นะครับผมก็จะทดลองใช้ครับสำหรับต้นนี้จะทดลองใช้คิดว่าตอนนี้เขาเรียกว่าระยะนี้เขาเรียกว่า ลูกเท่าลูกหมากนะครับเท่าลูกหมากวันที่15เมษายนคิดว่าถ้า ถึงจะใหญ่กว่านี้ต้นนี้ดูความสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
ใส่ปุ๋ยสูตรนี้แล้ว ลูกติดดีนะครับแล้วไม่หลุดร่วงไม่ค่อยหลุดร่วงสมบูรณ์ไม่หลุดร่วงต้นสมบูรณ์นะครับ ถ้าใช้ปุ๋ยของบริษัทนะครับ เนี่ยดูลูก
ค่ะ
คิดว่าวันที่15นี้ถ้าผมแต่งเสร็จสับเนี่ยลูกคงจะสวยกว่านี้เยอะวันที่ 15เมษายนนะครับนะ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วผมคิดว่าถ้าว่าปุ๋ยสูตรนี้ใส่แล้วประทับใจผมก็จะใช้ตลอดไปด้วยแล้วก็จะแนะนำเพื่อนเกษตรกรในหมู่7ของน้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะหันให้มาใช้เพราะใช้แล้ว
ใช่แล้วปลอดภัยค่ะ
ลดต้นทุนปลอดภัยแล้วก็ให้ผลผลิตคุ้มค่าการลงทุน
ค่ะ นะคะ
จริงๆแล้วส่วนผมนี่ไม่เคยบริษัทไหนที่ให้ความผมไม่เคยเทใจขนาดนี้แล้ว
อ๋อค่ะขอบคุณน้าน้อยมากนะคะที่เปิดโอกาสให้ของบริษัทจอยแอนคอยนะคะแล้วก็
จบแบตจะหมดแล้วจบเลย
เปิดโอกาสให้ปุ๋ยอินทรีย์386ของเราได้โชว์ผลงานเนาะได้ ให้ได้รู้ว่าปุ๋ยของเราราคาถูกแล้วก็ดีนะคะ
มีคุณภาพ
มีคุณภาพนะคะ
เป็นมีแต่สิ่
ช่วยลดต้นทุน
งแวดล้อม
จ้าค่ะค่ะโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณน้าน้อยมากนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามกันใหม่อีกครึ่งเดือน